เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า 3 2 มาแล้วเศียรโล้นสวัสดีพี่ FC นะครับชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่าน
เขาเรียกพิมพ์ สวัสดีพิมพ์
ก็ยามเช้านะครับพอดีไปเดิน นัดพระที่พิษณุโลกมานะครับได้ของใหม่มา องค์หนึ่งนะครับองค์หนึ่งเป็นสังกัจจายพิมพ์เศียรเล็กนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมใหม่และยังไม่ได้กดติดตามกันก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีพระเครื่ององค์ไหนถูกใจพี่ๆทุกท่านนะครับก็วันนี้มีของเก่าหลายๆชิ้นนะครับของเก่าหลายๆชิ้นแล้วก็ของใหม่ที่เพิ่งลงไปไม่กี่วันก่อนเดี๋ยววันนี้มาส่องทีละองค์นะครับ องค์แรกนะครับสังกัจจายเศียรเล็กนะครับกรุวัดขวางองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อเขาลงกรุแล้วเขาก็ ใช้เรื่องไงนะโอ้โหเนื้อนี่ แตกเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ FC เนี่ยเป็นเนื้อ เป็น น่าจะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะโลหะโคตรเก่าเลยนะครับ พิมพ์พระแท้ดูง่ายนะครับวันนี้เอามาให้ดูแค่องค์เดียวนะครับเอามาให้ดูแค่องค์เดียวสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็ต่อรองราคาได้องค์นี้นะ สวยแบบ แหมจมูกเขาแบบ ยังโด่งอยู่เลยนะครับเปิดไว้ 4,500 บาทนะครับสภาพแบบสวยคมชัดลึกอย่างนี้นะ แท้ดูง่ายนะครับถูกใจชื่นชอบโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ นี่พิมพ์เศียรเล็กนะครับสังกัจจายเศียรเล็กพระ แท้ทันนะครับหลวงพ่อเงินปลุกเสก นะ ต่อมาองค์นี้เป็น พระสังกัจจายเนื้อเมกสิทธิ์นะครับที่ผมลงไปเมื่อวันสองวันก่อนนะครับ เป็น พิมพ์วัดอนงนะเนื้อเมกสิทธิ์เขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังไม่รู้มีขี้ยุงหรืออะไรบ้างหรือเปล่านะ มีนิดนึงนะเศษคราบ ท่านใดที่ชอบเนี่ยเขียวๆอย่างนี้นะโอ้โหจี๊ดเลยนะครับองค์นี้โคตรจี๊ดเลย เป็นพิมพ์ สังกัจจายด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยพิมพ์สังกัจจายเคยได้มาองค์สององค์แต่ว่าไม่เคยเอามาลงไลฟ์หรอกนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะส่งให้ FC หลังไมค์ตลอดวันนี้ เอามาพิเศษนะครับท่านใดชอบก็ปิดได้นะครับเปิดไว้ไม่แพงเหมือนผมเปิดไว้เท่าไหร่นะ 4,500 หรือเปล่านะครับเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะแท้ดูง่ายเหมือนกัน องค์นี้เหมือนกันไปแบ่งเข้ามาผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นเม็ดยานะแต่เขาบอกตีเป็นเม็ดกระดุมนะเขาก็ต่างกันไม่มากนะเม็ดยาเม็ดกระดุมนะ เก่าจริงนะครับเก่าจริง หายากนะครับเม็ดเท่านี้นะถ้าไปซื้อที่อื่นอ่ะ 4-5,000 ผมเปิด 4,000 ให้ต่อรองได้อีกนะครับ 4,000 ต่อรองได้ ท่านใดไหวเท่าไหร่นะครับ จริงเมกะสิทธิ์เขาก็เป็นเนื้อโลหะทั่วไปนี่แหละนะแต่เขามีความ เขาเรียกอะไรนะเนื้อเมกะสิทธิ์อะต่อให้ไม่ปลุกเสกเขาก็บอกว่ามี ความศักดิ์สิทธิ์มี นี้อยู่ในตัวนะมีพุทธคุณนะครับเป็นเนื้อดีนะเขาเลยเอามาสร้างเป็นพระสร้างเป็นอะไรกันนะครับ ผมก็ต้องตีเป็น วัดอนงนะ <laughs> เป็น เม็ดกระดุมนะครับ ต่อมาองค์ที่4เป็น เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า เขาเรียกพิมพ์อะไรเศียรโล้นเหรอพิมพ์เศียรโล้นนะผมดูแท้ดูง่ายนะครับ ได้มานานแล้วในเว็บเขาเปิดกัน 7-8 พันนะครับส่วนใน YouTube เนี่ย ในช่องผมเนี่ยเปิด 2,500 ชื่นชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะครับอยากดูมุมไหนเพิ่มเติมขอดูรูปได้เลยนะครับโอ้โหองค์นี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิมพ์เศียรโล้น นะครับนานๆได้หยิบมาที นะก็เป็นพระที่อยู่ที่บ้านนะก็เอามาส่องให้ FC ชมแบ่งปัน องค์นี้เป็น รูปหล่อนิยมนะเหมือนเขาจะเป็นพิมพ์ต้นแบบช้างคู่นะคิดว่าน่าจะหล่อก่อนช้างคู่นะเป็นนิยมพิมพ์บีมือหลองนะครับ องค์นี้ไม่แพงท่านใดชอบก็เอาแบบราคาแบ่งปันนะเอา 1,500 บาทพอ นะวันนี้เอาแบบราคาไวๆ 1,500 บาท เนื้อเขาไม่ใช่เล่นๆนะเขาอาจจะเป็นองค์ที่หล่อน้ำเลิกของพิมพ์ช้างคู่ก็ได้นะเนี่ยเพราะเนื้อเขาก็บึกเหมือนกันนะอุ้ย พิมพ์นี้อยู่นะครับพอดีเมื่อกี้มีสายเข้านะท่านใดอยากดูรูปองค์ไหนก็ทักข้อความมาได้เลยนะครับสามารถแอดไลน์ผมนะครับID Line ก็ nadon321 นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะขออภัยนะครับ แสงอาจจะทำให้ดูแบบพระเขาเนื้อไม่สวยจริงๆเนื้อองค์จริงเขาสวยนะครับหลังเขาเป็นตาปั๊ม ไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เปิดไว้ 2,000 นะครับชื่นชอบถูกใจต่อรองราคาได้นะ ราคาแบ่งปันนะ 2,000 นี้ราคาเปิดนะราคาปิดอีกราคาหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพิมพ์ใหญ่ อะไรไม่รู้นะแต่ว่าผมดูซุ้มแล้วผมรู้สึกชอบแล้วก็ เหมือนตอนที่ผมได้มาเหมือนเนี่ยผมส่องดูเม็ดดูอะไรตามองค์ก็ น่ารักดีนะครับ ขอดูรูปได้นะวันนี้แสงไฟเขาแปลกๆนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ แสงแปลกๆ เขามีเม็ดลงเม็ดแร่องค์นี้ผมไปถอดมาจากตลับนะเขาใส่ตลับเงินหรือใส่ตลับอะไรไว้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมปิดมาแบบไม่เอาตลับ องค์นี้เปิดไว้ พันเท่าไหร่ดี 1,800 แล้วกันเปิดไว้ 1,800 บาท ได้มาแพงนะครับแต่ก็เปิดถูก องค์สุดท้ายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาอาจารย์ชุ่มนะครับเอ้ยอาจารย์ฟุ้งนะ หลวงพ่อฟุ้งวัดท้ายน้ำนะครับ ชึบชึบชึบแท้ดูง่ายนะพิมพ์แท้ดูง่ายเลย เอาไม่แพงเอาหลักพัน เปิด 2,000 อ่ะขอปิดสัก 1,800 1,500 แล้วกันนะขอ 1,800 แล้วกันอยากได้แบบราคาแรงๆหน่อยนะครับ ท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจก็ทักมาขอดูรูปได้นะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับที่ดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนนะครับในคลิปนี้สามารถทักหรือโทรมาสอบถามได้ทุกองค์เลยนะครับ นะก็วันนี้ก็อาจจะต้องลาพี่ๆ FC นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ท่านใดถูกใจชื่นชอบนะครับเบอร์นี้โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย 081 123 7716 นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ